ส่งปุ๊บส่งรูปให้น้องโบ สวยมากค่ะ พี่กุ๊บกิ๊บกำลังออกเดินทางนะคะ เรียบร้อย ส่งรถนะคะ วันนี้เซลล์กุ๊บกิ๊บไม่ว่าอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นสวัสดีนะคะ เซลล์กุ๊บกิ๊บโตโยต้าขายดีค่ะ ตอนนี้นะคะกิ๊บนะคะก็เนี่ยค่ะ เตรียมแล้วค่ะ Z Edition 4 ประตูรุ่นนี้ยอดฮิตอีกแล้วนะคะ ไปส่งมอบน้องโบที่หน้าบ้าน วันนี้นะคะกุ๊บกิ๊บจะไปที่ระยองฮิ ระยองฮิมันดียังไงไปแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะ จะบอกอย่างนี้ว่า รุ่นนี้มันขายดีจริงๆนะคะ กับ 4 ประตูนะคะกระบะ Z Edition นะคะกุ๊บกิ๊บขับไปเองนะคะ วันนี้แล้วก็ยังไม่รีวิวนะคะ จะบอกงี้ก่อนว่า
รีวิวรุ่นนะ
วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างใช่ไปรีวิวหน้าบ้านบ้างเนอะดิวเนาะ
ใช่
ไปรีวิวหน้าบ้านลูกค้าบ้างนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะมีเวลาว่างให้เรารีวิวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนนะคะ
ไม่แต่ที่ เซฟกิ๊บบอกว่าเป็นหอไม่ใช่เหรอ
อ๋อจะบอกว่าหน้าบ้านลูกค้าเป็นหอพักนะคะแต่คือมีพื้นที่ใช่มีพื้นที่อยู่เอ้ยคิดว่าได้อยู่แหละเดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะไปรีวิวกันที่หน้าหอพักลูกค้านะคะ
น่าจะได้อยู่
น้องโบระยองนะคะคันนี้วันนี้กุ๊บกิ๊บขับไปเองนะคะแต่ตามจริงไม่ได้ขับหรอกดิวขับ <laughs> แต่กิ๊บนั่งนะคะ
นี่เตรียมใช่ไหมเตรีย
อันนี้ฮะ
มกันใช่ไหม
เตรียมมาแหละเตรียมไม่ใช่กิ๊บขับออกไปก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันตอนเติมน้ำมันนะคะว่าดิวเขาต้องถ่ายคลิปกุ๊บกิ๊บอย่างนี้อย่างนั้นนะคะจะบอกว่าคันนี้นะคะ มันฮิตจริงๆ แล้วก็4ประตู Z เนี่ยดูภายในดิเนี่ยกิ๊บเข้ามานั่งนะวาร์ปเดียวนะพวงมาลัย multifunction นะหน้าจอแบบ touch screen นะคะ แล้วก็ อุ๊ยพูดแทบหมดไม่หมดไม่เอาเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าบ้านลูกค้านะคะ วันนี้ที่ระยองค่ะ จะบอกว่าเนี่ยค่ะ ไม่ต้องมาน้องโบเนี่ยไม่ได้เห็นหน้ากุ๊กกิ๊บนะคะ เห็นหน้าการมาทำสัญญาแค่วันเดียวเองจอก็ไม่เห็นหน้าออนไลน์เนาะซื้อขายออนไลน์นะคะเพราะอะไรเซลล์กุ๊กกิ๊บคนนี้จองและทำสัญญาฟรีไม่ต้องกลัวเป็นมิจแน่นอน ไม่ได้มิจอย่างนั้นนะคะ เป็นมิจแท้ๆไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ จะบอกว่าจองก็ง่ายนะคะ ไปทำสัญญาก็ไปหาถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้เอารถไปก็ส่งมอบถึงหน้าบ้านด้วย ซื้อขายออนไลน์มันง่าย
ตังค์ไหมเสียตังค์ไหม
ไปเอาไปกันดีกว่าโม้เยอะเลยเออไปดิวขึ้นรถได้แล้วดิวขึ้นรถ เอายัง
เร็วสิเร็ว
มา โอเค คุณลูกค้าคะตอนนี้ก็เกี่ยวถึงหน้าบ้านน้องโบจังหวัดระยองแล้วนะคะอยู่ใกล้กับทุ่งมันสำปะหลังนะคะ วันนี้อ่ะจริงๆแล้วบันไดข้างเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ วันนี้นี่เองนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะคะกิ๊บอยู่หน้าบ้านลูกค้าน้องโบจังหวัดระยองอยู่หน้าบ้านพักแล้วนะคะ อยู่กลางทุ่งไร่มันสำปะหลังบรรยากาศสวยงามมากนะคะ และวันนี้ค่ะกุ๊บกิ๊บจะปลูกมันสำปะหลังไม่ใช่ค่ะ เอารถมาส่งมอบค่ะ อากาศเป็นยังไงคะวันนี้อากาศมันร้อนมากค่ะ แดดดีมากนะคะ วันนี้กิ๊บก็ถึงที่ระยองแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นแถวแถวปลวกแดงนะคะ น้องโบค่ะคันนี้นะคะ เจ้าของ Z Edition รุ่น MID ยอดฮิตนะคะ คืออากาศนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ แสงแดดมันแยงตามากเลยค่ะ มันร้อนมาก กิฟน่ะตอนแรกคือแบบอยากจะรีวิวนะคะ แต่จะบอกรีวิวไม่ไหวค่ะ วันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ คือจะบอกว่าดิวถ่ายไว้แล้วใช่ไหม
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไว้แล้วแน่นะสวยไหม
เออ
เพื่อนๆทางบ้านเขารอชมอยู่นะ ไม่ได้รีวิวนะคะ แต่จะให้ดิวนะคะ ขึ้นภาพประกอบนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ภาพประกอบค่ะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ถ่ายชัดไหมเนี่ย
ครับ
โอเค อย่าให้เสียนะ แล้วก็จะบอกว่าน้องโบนะคะ อยู่ด้านในแล้วนะคะ เจ้าของรถยอดฮิต Z Edition ตัวมิดนะคะ ล้อวันนี้ของน้องโบสวยมาก ไม่ว่าคุณจะใช้รถช่วงไหนนะคะกุ๊บกิ๊บแนะนำโปรนี้ค่ะ จองได้ตลอดยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าคิวรับรถตอนนี้กุ๊บกิ๊บยาวมากค่ะ อย่ารอช้านะคะ จองก่อนได้คิวก่อนนะคะ โปรนี้ดีดีอ่ะดีจริงๆอ่ะ จะบอกว่า ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ที่แบบว่าวันนี้ไม่ได้รีวิวนะคะ ผิดพลาดทางสภาพอากาศนิดหน่อยนะคะ ก็ให้ดิวขึ้นภาพแล้ว แต่ชัดเจนอยู่นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เห็นภาพรถสวยๆของน้องโบระยองเนี่ยคือแบบสวยๆเต็มๆตาเหมือนเดิม แค่กุ๊บกิ๊บเนี่ยไม่ได้พูดด้วยเท่านั้นเอง แต่สวยเนาะกุ๊บกิ๊บขับมาเนี่ยมีแต่คนมองนะ จะบอกว่าเสียดายแทนลูกค้าทางบ้านนะคะ บอกว่าสวยมากขับมาแค่เติมน้ำมันเด็กปั๊มยังถามนะคะ เพื่อพี่มาจากไหน นึกว่ารถกิ๊บเองนะคะ แต่พอเห็นเสื้อเซลล์กุ๊บกิ๊บเข้าไป พี่มาขายรถแน่นอนเป็นไงโดนเด็กปั๊มแซวอีกนะคะ เมื่อกี้นี้นะ จะบอกว่าเน้นย้ำให้คุณลูกค้าทางบ้านนะคะ โทรมาเถอะค่ะ ถ้าไม่ชอบล้อแม็กแบบนี้นะคะ หรือว่าชอบดีไซน์แบบไหนใส่บันไดข้างไม่ใส่บันไดข้างของน้องโบโหลดหลังมาอีก 2 นิ้วนะจะบอกว่าน้องโบเขาก็ดีไซน์เองนะคะ ไม่จำเป็นต้องดูคลิปกิฟแล้วชอบนะคะ แต่จะบอกแค่มาซื้อกับกุ๊บกิ๊บนะคะบอกมาว่าอยากได้แบบไหนเปิดดูเลยค่ะรถแบบนี้เฮ้ยเขาแต่งกันแบบไหน list มาให้กุ๊บกิ๊บเลยค่ะ เดี๋ยวกิฟจัดให้ตามใจคุณลูกค้าชอบแน่นอนค่ะ เน้นย้ำไม่โทรมานะคะ 090-9859807 เซลล์กุ๊บกิ๊บรับสายเองกิฟคนเดียวเท่านั้นเสียงต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ข้างล่างจะเป็นช่องทางการติดต่อทุกช่องทางนะคะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ แต่กุ๊บกิ๊บจะตอบช้าหน่อยต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตอบไม่ทันจริงๆค่ะ แบบอยากจะขายทุกท่านนะคะ แต่มันไม่ทันจะให้ทำยังไง ก็ไม่ต้องทำยังไงก็ขายรถต่อไปค่ะ อยากขายค่ะ จะบอกว่าอยากขายจริงๆนะคะ แต่จะให้ดีโทรมาค่ะ ถ้าโทรมาเนี่ยแบบว่าได้แบบดูแลกันเร็วๆทุกท่านแน่นอนค่ะ เดี๋ยวกิฟขออนุญาตไปสัมภาษณ์น้องโบนะคะ รอกันแล้วด้านนี้นะคะ เจ้าของรถนะคะ จากจังหวัดระยองนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะกุ๊บกิ๊บไปดูแลได้ง่ายถึงที่สโลปป้ายแดงมันง่ายง่ายจริง ๆ ไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ EP สัมภาษณ์น้องโบจังหวัดระยองค่ะ